ดอกอะไรครับเนี่ยอุ้ย สวยด้วยอร่อยด้วยแบบนี้ครับเป็นยาด้วย นี่ต้นแบบนี้อุ้ยต้นอะไรอะ แล้วที่สำคัญคือ อยู่ทางเข้าบ้านครับมีหลายต้นเลย แล้วก็ต้นนี้ ดอกสีชมพูนี่ พ่อสอยไปขายเอาไปขายอ่ะพ่อ
เอาไปฝากพวกกัน
ไหนขอดูดอกใกล้ๆได้ไหม
เดี๋ยว บ้านเรามีไอ้นี่ยอดฟักข้าว
นี่ นี่เอาไปโอ้โหนี่ปลอดสาร
อันนี้ยอดฟักข้าว
ยอดฟักข้าว
อันนี้แคฝรั่ง
นี่อ๋อไอที่เห็นเมื่อกี้แคฝรั่ง
ใช่ เขาเรียกอะโลคาเซียหรืออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้
นั่นน่ะ โอ้ นี่พ่อไปขายเท่าไหร่พี่เห็นพ่อโพสต์ขายอยู่
ขายโลละ40
โลละ40ปลูกไว้
ขายอยู่กับบ้านนะแต่ถ้าส่ง
มันกินยังไง
ก็คือชุบแป้งทอดแกงส้ม
นี่ชุบทั้งก้านเลยปะ
ไม่ใช่รูดเอาแต่ดอกรูดเอาแต่ดอกไปชุบแป้งทอด
อ๋อเรารูดเอา โอ้
แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มไก่ แล้วก็
เหมือนข้าวโพดอะไรอย่างนี้เลยนะ
ไป ทีนี้ยังแกงส้มได้ ยำก็ได้ เอาไปลวกก่อนแล้วก็มายำ
ไม่แกงส้มก็เหมือนดอกแคนั่นเลย
ก็เหมือนดอกแคเราแต่เขาจะมีกลิ่นหอมกว่า
ไหนขอดมหน่อยดู
เขาจะมีหอม หอมหอม
เฮ้ย
จมูกตันหรือเปล่า
หอม หอมนิ่มๆหอมหวานๆนะ มีสองสี
ได้ไล่เมนูอยู่ต้องไป search ดู
ปีหนึ่ง
ปีงออกครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ใช่
ตอนหน้าหนาวหรือว่า
เนี่ยช่วงนี้เลยช่วงนี้ก็เลยหน้ามาใช่
กุมภา นี่จะเอาไปฝากเพื่อนแต่จริงๆแล้วขายไปเยอะแล้วไม่ใช่ที่เอามาขาย
ใช่ไปฝากเพื่อน ใช่ ไม่มีเวลาจะเก็บไงมันเพราะ
นี่ถ้าเขาอยากปลูกกัน ต้องไปซื้อยอดซื้ออะไรที่ไหนกัน
พ่อซื้อในเพจมา
ออนไลน์
ออนไลน์
เป็นต้นใช่ไหมเอ้ยเป็นต้นมา
เป็นกิ่งแค่เนี้ย
อ๋อ เท่าไหร่
สามกิ่งร้อย
นี่พ่อปลูกกี่ปีเนี่ยได้ขนาดเนี้ย
ซื้อ3 ปีแล้ว
โอ้
ก็มาเท่าท่อนมันอะ
แล้วออกดอกอย่างนี้กี่ปีละ
ออกมา2 ปี ปีแล้วก็ปีนี้
โอ้ปี เดียวก็ได้กินเลย
ปีแรกยัง ปี2กับปีที่3ออกเขาโตเร็ว
โอเคใครสนใจก็ลองไปหาเพจดูแต่ว่าประเด็นนะนี่พ่อก็โดนมาเยอะคือเพจที่มันส่งของไม่ส่งให้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ส่งมาบางทีก็เสียหายเพราะคนส่ง
ต้อง หาเพจที่รับประกัน
พาไปดูอะไรหน่อยนี่
ไห
ลำไยคิดตันดอกเต็มต้นเลย
น อ๋อเนี่ยที่ว่าพ่อส่งไปให้รอบที่แล้ว
เนี่ย
นี่อ๋อโอ้โหดอกสวย
ไปดูเต็มต้นเลย มีอยู่10 ต้น ปีแล้วติดพวงเดียวแต่ปีนี้ต้นเดียวเป็น10 พวง
ปีที่แล้วพวงเดียวแต่ปีนี้ต้นเดียวเป็น10 พวง
ใช่
ก็แสดงว่า
มีอยู่ 10 ต้น
โอ้ 10 ต้นก็เป็น100 พวง
ได้100 คน
ลูกค้าคนไหนได้ไปกินฟรีรอบที่แล้วจำได้ไหมครับนี่เดี๋ยวปีนี้เราเอาไปชิมฟรีกันนะครับนี่ยังไม่ขายผลไม้ปลอดสารข้างบ้านพีเองนะครับผมที่ไร่แดงสะอาดนี่คือดอกลำไยคริสตัล ฝากไว้เดี๋ยวค่อยมาทำคอนเทนต์ตอนออก
ใช่
เนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้นี่รดน้ำเช้าเย็นเลย
รดน้ำอยู่
<laughs> โอเคครับไปแล้ว
คอยฝนคอยฝน